สถานีโทรทัศน์สีกองทัพบกช่อง 7 ร่วมกับบริษัททีวีบูรพาจำกัด เสนอ ที่สุดของความสามารถ ที่สุดของความเก่งกาจที่คาดไม่ถึง ที่สุดของคนที่จะทำให้คุณตื่นตะลึง ในรายการกระบี่มือหนึ่ง
สวัสดีครับพบกับเราทั้งสองคนเป็นประจำทุกเที่ยงคืนวันจันทร์กับรายการกระบี่มือหนึ่ง
สวัสดีค่ะ กระบี่มือหนึ่ง สวัสดีค่ะพี่คมสันนันทจิต
สวัสดีครับน้องปอเปียะการเวลาเสาเรือน
ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่โมเดลลิ่งกระบี่มือหนึ่ง สถานที่ที่จะรวบรวมคนที่มีความสามารถเก่งกาจชนิดที่คาดไม่ถึง ที่จะมาสร้างความหฤหรรษ์กับคุณตลอด1 ชั่วโมงเต็มค่ะ
และถ้าคุณผู้ชมนะครับไปพบยอดคนระดับมือหนึ่งนะครับเอาชนิดที่เห็นแล้วต้องอึ้งต้องทึ่งต้องตื่นตะลึงกันเลยทีเดียว
ถ้าเรื่องที่คุณแนะนำเข้ามาได้รับคัดเลือกให้ออกอากาศ คุณแนะนำรับไปเลยค่ะโบนัส love ๆมูลค่า
3,000 บา
3,000 บาท
ท และในคืนวันนี้ครับคุณผู้ชมครับเราได้แจกโบนัสกันอีกแล้วเย้ แต่จะแจกให้กับเรื่องไหนนั้นต้องติดตามชมกันครับ
ส่วนคุณผู้ชมนะคะที่อยากแสดงความคิดเห็นนะคะว่าชอบเรื่องไหนอยากดูเรื่องอะไรนะคะส่งข้อความมาที่เบอร์เดิมเลยค่ะที่เบอร์ 4777111 ข้อความละ6 บาท
ถ้าอย่างนั้นนะเปียะนะตรงช่องข้อความในคืนวันนี้นะรับละ
จะมีแต่คนส่งมันแน่นเลยค่ะเพราะว่ามีแต่เรื่องราวที่เจ๋งมากๆเลยเนอะ
ก็กะอยู่แล้วว่าเปียต้องแย่งพวนมุกนี้เล่นแล้วบ่อยแล้วโอ้โถก็ปล่อยให้แย่งไปไง
โหก็เรื่องมันน่าติดตามมันน่าสนใจหมดเลยค่ะทั้งเก่งทั้งเจ๋ง
ทั้งเก่งทั้งสนุกทั้งอึ้งและทั้งทึ่งนะครับแต่จะมีเรื่องอะไรบ้างนั้นไปชมตัวอย่างกันเลย
ค่ำคืนนี้พบกับความสามารถในการดม ดม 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 แล้วก็ดม
ไฮดรอกซีสโตเนลแลอะครับ
จากนั้นเตรียมพบกับสาวน้อยวัย 13 เจ้าของแชมป์ inline speed skate ที่มาพร้อมโรลเลอร์เบลดและความว่องไว เธอจะมาสร้างสถิติใหม่ได้หรือไม่ต้องติดตาม และปิดท้ายกับเด็กวัย 9 ขวบ ที่พกไวโอลีนมาขับกล่อมบทเพลงไพเราะให้คุณได้ฟังถึงหน้าจอทีวี โอ้ ว้าวว้าวว้าวห้ามพลาดเลยนะครับ
โอ้โหน่าชมทุกเรื่องเลยครับแต่ก่อนจะพบความสามารถของกระบี่มือหนึ่งในคืนวันนี้ช่วงนี้เรามีความสามารถจากมือหนึ่งในโลกออนไลน์มานำเสนออีกแล้วครับ
คลิปชวนอึ้งของเราในวันนี้นะคะขอบอกว่าภูมิใจนำเสนอสุดๆค่ะเพราะว่าเป็นเรื่องราวของ
จ้ะ
skill หรือว่าความเชี่ยวชาญเฉพาะด้านของอาชีพที่เราทำอยู่นี่แหละค่ะ
จะมีอาชีพอะไรและเจ๋งขนาดไหนต้องไปชมคลิปกันครับ
ช่วงคลิปชวนอึ้ง
นี่อันนี้อันแรก
นี่อาชีพอะไร
โอ
อุ้ย้เขาทำอะไร
เช็ดกระจกใช่ไหมฮะ
โอ้นี่เขาเช็ดกระจกกับสองมือเหมือนแบบโหฟ้อนดาบอะไรอย่างเงี้ยเลยนะ
ใช่
เล่นกระบี่กระบองอย่างงี้อันนี้อะไรคะ
นี่หน้าพิซซ่าใส่หน้าพิซซ่าโอ้นี่ไม่ได้เร่ง
วิเร็วมาก
speed ความเร็วนะฮะนี่ความเร็วจริงของเขาเลยนะฮะโอ้โหใช้ความสามารถมากเลยนะเนี่ย
โอ้โห
โอ้โห
โอ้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 
ดูแล้วเพลินนะ
โอ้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 
นี่
โอ้โห คือถ้าไม่สมานกันจริงๆเนี่ยบริเคราะห์ผิดเคราะห์ถูก
โอ้ยชอบคนนี้ชอบคนนี้ดู
โอ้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 
เปี้ยเปี้ยเปี้ย เห็นมา
เฮ้ยนี่คือใส่จดหมายเข้าไปในบล็อกอันนี้ล่ะ
นี่ล้างจาน
เฮ้ย
แต่วิธีเรียงเขาเนี่ยโอ้โห
ส่วนคนนี้นี่ใช่ย่อย
ยัดไส้ขนมปังฮะคุณผู้ชมดูดิฮะโอ้โหปึ๊บ
มียก
นี่
อันนี้ล่ะนี่ล่ะมีการแบ่งใช่ไหมตัดพิซซ่า
ตัดพิซซ่า
แล้วนี่ล่ะ
ปอกแตงโมฮะโอ้
โอ้โหสุดยอด
อันนี้เราไม่ได้มีเล่นความเร็วเลยนะฮะทุกๆอันนี้เป็นความสามารถจริงๆของอาชีพนั้นล้วนๆเลยนะครับนี
โอ้โห
่ โอ้โห ต้องขอปรบมือนะครับคือเราได้เห็นความเก่งกาจแบบนี้นะแล้วเรารู้ด้วยเลยว่าการทำอาชีพอะไรก็ตามเนี่ยนะถ้าเรามีใจรักนะเรามีความฝึกฝนจนเชี่ยวชาญเนี่ยก็จะสามารถเก่งกาจแบบพี่ๆในคลิปเหล่านี้ได้ครับ
ใช่ค่ะนี่ก็ถือว่าเป็นตัวอย่างที่ดีนะคะในการที่เราจะประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานนั่นเอง
เอางี้ดีกว่าคุณผู้ชมครับถ่ายคลิปแล้วส่งมาที่รายการของเราได้เลยครับ
ถ่ายคลิปมาแนวนอนนะคะแล้วส่งมาค่ะรับรองนะคะเราจะมีของรางวัลมอบให้แน่นอนค่ะ
ส่งมาเลยนะจ๊ะอยากดู
พบกับความเจ๋งของนักทำน้ำหอม กระบี่มือหนึ่ง